ประตูหมดจนลายตา
เราจนให้เห็นบ่นี่
ตอนแรกนี่แต่
เห็นบ่นี่เราจนให้
แต่ว่าเขานอนหมดหกโมงกว่ายังบ่ได้ฮอดเจ็ดโมงครับกินข้าวอย่างเขาก็
เราบ่จัก เราว่าเขาลอกเลียนแบบเรา
เออ
นอน
เราพา
เก่งที่อย่างนี้เนาะ
เอาก็ทรงแบบว่าถนัด
ทรงถนัด
เออ
เจ้านี่มาเฮ็ดแบบทรงแบบนี้บ่
ทรงแบบถักปอกถักเปียแบบเป็นจุกจิกจิกข่อยมักแบบเด็กน้อยได้เออข่อย้บ่มักได้แบบ
โอ
มักทรงวัยรุ่นเจ้าเนาะว่าซั่นซะ
ว่าเฮ็ด เออแม่นข่อยบ่มักได้แบบว่า คือเขาแบบว่ามัดแบบว่า มัดคือผู้เฒ่ามัดไว้นะเออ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 
เอา
มักแบบแบบเก้าแบบเก้าแบบอย่างนี้บ่มักบ่
คันรวบก็ บ่มักอยู่คันรวบก็รวบให้มันแบบว่า ให้มันมีทรงหั้นนะบ่แม่นสิรวบขึ้นเลยแบบแบบแบบ
เออ เอ อ
เออ
อยู่ไร่อยู่นานี่
พุ่นน่ะลมกันไปเรื่อยๆเอาสบายดีก่อน
โอเคประมาณนี้อาสบายดี
ไปเรื่อยๆพี่น้องลืมว่าสบายดียังมันยากอยากคุยกัน
เนาะ โดย
เอาคุยบัดนี้
พี่น้องเอ้ย
คุยไปเรื่อยๆเนาะ
ฝนตกคือเก่าจีเนาะ
เออ
แม่น
ใช่แม่นอาทิตย์กว่าที่ฮอดซองเลยนะอาทิตย์ฝนตกเลยนะต่อเนื่องทุกมื้อทุกวันเลย
นั่นแหละยังว่า
แบบบ่ได้วางเว้นเลย เว้นแต่บางชั่วโมงซื่อๆ
แต่ แต่ฝนฝนตกก็ขายดีได้ตอนที่เจ้าไปน่ะ
บ่
โอ๊ยข้อยหาก็สิได้นั่ง
ป๊า ดโตเนาะ
แบบว่า
ฝนตกเลยลูกค้ามาหลายเนาะ
ฝนตก
แต่ลูกค้าเขาขี่รถใหญ่เด้
โอ
เออ้
ขี่รถใหญ่เขาก็บ่ได้เปียกเออ
ลูกค้าขี่รถใหญ่หลายเดี๋ยวนี้เนาะ เพิ่นเห็นในออนไลน์นี่บ่ขี่รถใหญ่มาแต่ว่าแต่
ขี่รถใหญ่จอดอยู่พุ่นก็ย่างข้ามทางมาอีกบ่ว่าฝนตกเลี้ยวรถมาโลดว่าจั่งได้เลี้ยวมา
พู้ รถ บ่บ่แม่นเต็มบ่หน้าร้านเจ้า
บ่บ่แม่นบ่แม่นว่าเต็มตอนแรกเขาคิดว่า เขาอยากเขาอยากข้ามมาถามว่ามีอาหารตามสั่งบ่นะ
มาผัดมีอีหลี
เออมีอีหลีแหละบัดนี้พอดีก็เลี้ยวก็เลี้ยวอ่า
ก็เลยบ่ข้ามไป
มันหลายคนแหละข้ามทางมาโลดว่าเออ
เออ
สิเจ้าย่างมาสิเปียกได้ว่ะ
มาเต็มเต็มโต๊ะบัดนี้
อืม
อยากเพิ่มบ่นี่เจ้าบ่นั่งบางทีก็มาแบบเต็มเลย
ข้อยก็ว่าฉันอยากเพิ่มอยู่แต่ว่า
เพิ่มบ่ได้เพิ่มก็เพิ่มมุมนี้แหล้วเนาะนี่
คัน
ได้อยู่วงหนึ่ง
เพิ่มชุดหนึ่ง
พอดีวงหนึ่งเนาะ
แต่ว่าเป็นหยังข้อยจั่งบ่อยากใช้โต๊ะไม้น่ะ มันแบบว่าเวลาเราใช้ไปโดนๆแล้วมันเป็นเสี้ยน
ไม้หั้นใด
มันเป็นเสี้ยนเกาะสิ้นเกาะส้งเกาะเออเกาะก้นลูกค้าเออจักหน่อยสิเป็น
อย่ามันต่ำก้น เออ
ก็ฮอดอันว่าก้นเจ้าของห้านพู้นแหล้วคันเจ้าของห้านไปนั่งนะ
แต้วเป็นแมง เอาอีหลีได้เวลาโต๊ะไม้หรือหรือตั่งนี่คันตั่งยางน่ะโอเค แต่เป็นหินน่ะมันมันมันดูแบบว่า
เออ บ่ต่ำก้น
เออบ่ตำก้น
ติดกะโหลเด้เนาะ
มันเมินพร้อม แล้วเวลาเรารักษาความสะอาดได้ไวได้ง่าย
อืม
มัน
ง่ายกว่าโต๊ะไม้
มันบ่ มันบ่เป็นคราบ มันบ่เอ่อหยังเสร็จก็คือออกโลดเนาะถ้าไม้นี่เสร็จก็จะเปียกมีรอยเปียกอิหยังหั้นนะ
อืม บัดสีถลอกก็มันก็โอกาสเลยเกินแล้ว
ไม้นะ
สีเขาเคลือบอะไม้แหละ
บ่โต๊ะหินบ่เป็นไดโต๊ะหินได
ตัวไม้นี่เป็น
เออโต๊ะไม้นี่เป็นโต๊ะหินนี่บ่เป็น ถ้าสีสีถลอกหรือหยังก็ยังโอเคอยู่นะ สีเก่าอะแต่ถ้าข้อยตั้งแต่เปิดร้านมา มันสิเข้าฮอด10ปีแล้วบ่จักตั้งโต๊ะตัวนี้ มันก็ยังคืออยู่คือเก่าเบิด
เพราะว่าเราตั้งไว้หมองเก่าเราบ่ได้ย้ายเนาะ
เออเราบ่ได้ย้ายแหละแล้วมันบ่ได้ถูกแดด เออ
แม่นคันเราย้ายไปย้ายมาอะไรครับ
เออมันแตก
มันก็สิหักสิแตกพวกปูนเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้เราตั้งไว้หม้องเก่ามันก็มั่นนะ
มันก็บ่ถูกแดดถูกฝนนำนะมันอยู่ในเรือน มัน เราเอาแบบพิงอะไรมันจั่งสวยงามกับเราแบบพิงๆน่ะ
อืม
มันมีพิงๆน่ะห้องม้าพิง แต่เป็นหิน สุดต้องเป็นล้านพู้นได้เจ้า
นี่นอนอันใด
สองสามล้าน
นี่นอนอันใด
ต้นนี้ตกจากล้านมันสามล้านพู้นบ่อ่าเงินสามพันบาทตะกี้เท่าใดอะ
ตะกี้มัน
สามพันบาทต้นนี้มันตกจากล้านสามพันบาท
ล้านกว่า
สุดละสามพันบาท
เกือบ
ชุดหนึ่งละสามพันบาท
เกือบสองล้านบ่
เกือบสองล้านเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออเกือบสองล้านได้
พันหนึ่งก็
เจ็ดแสน
เจ็ดบ่ฮอดบ่เจ็ด
เจ็ดสองสิบสี่
ฮอดบ่เจ็ดเดี๋ยวนี้ก็หกปลาย
หกปลายกับหกแปดก็เกือบแล้ว
แม่นนะ เออ
อืมชุดหนึ่งอันบ่พอฮอดฮอดร้อยเนาะบ่พอฮอดร้อย US
เออ ว่าเรื่องเงินเขาในกระเป๋าเขากับเงินเฮามันต่างกัน
แม่นอยู่แล้ว
หาเองซื้อเองใช้เองแล้วสบายใจเนาะออง
ที่น้องมีหยังสิถามเจ๊ดาวมื้อนี้มารอบบ่ายรอบแรงรอบค่ำนี่คนกระตกได้นี่ฮะ
เออ
มืดเอาแท้เอาว่า
มีมีคำถามเขาฝากมา
เออ FC บ่ถามมา
ในหนึ่งปีที่ได้จักดอกเขาว่าคนไก่
อ๋อ ในหนังปีสิได้จักดอก
เออแต่ก็ว่าฉายาแปดดอก มันกลายมาเป็นเจดาว
แม่น
โกเก้าไปมาจะกระไดสับสนเลย
เอา
สิได้จักดอกนะ
ถามว่าอยากได้จักดอก
ตอบให้เขาแน่นอนหนึ่งพอเขามีแฮง
ตอบให้ FC นะ
เออ
บางคนก็คอมเมนต์มา
คืนละแปด
คอมเมนต์มาทางอัน
ตู้ก้อนเจดาวสิเลือก
ทางข่อยนี่ว่า อัน ถ้าเอาอันหนุ่มต่างประเทศอยู่ไกล ได้บ่ปีละดอก ถ้าว่าเอาหนุ่มไทยนั้นได้ปีละสองสามดอกว่าซั่นแต่ถ้าเอาตุก้อนนั้นได้ปีละได้คืนละเจ็ดแปดดอก
เดี๋ยว มือ แปดขันคนใกล้เจ้าสิได้จักดอกเขาถามมานะ
แม่น และเลือกเอาบัดนี้เจ๊ดาวสิเอาผู้ใดว่าซั่น
โอ้คือเก่าเนาะ
ตอบไปเพิ่นแหน่
โอ้
ในเพิ่นหายของใจ
เออขอขออนุญาตเอ่อไปอั่นเฮ็ดอาหารให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งเด้อ FC เด้อเอา
โอเคก่อน
คือมี FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้ เจ๊ดาวก่อนจะตัดสินใจเอากับหนุ่มต่างประเทศ ให้คิดดีๆก่อนว่าสิหนุ่มต่างประเทศ
เออ
เบิดปีอันได้บ่ดอกหนึงว่าซั่นถ้าเอากับหนุ่มต่างประเทศนะนะ
เออๆๆ
แต่ว่าถ้าเอากับหนุ่มไทยนี่ได้อยู่ปีละสามดอกสี่ดอก
โอ
แต่ถ้าเอากับตู้จานก้อนนั้นได้คืนละแปดดอกว่าซั่นเจ๊ลาวสิเลือกเอาไผ
้ อันนี้ อันนี้สิขอตอบ FC เนาะ อันนี้บ่ใช่ปัญหาเนาะผู้อยู่นอกกะคันสมมุติว่าปีหนึ่งมากะก็สิได้อยู่อ่าคืนละแปดดอก
เบิ้ล
เออ
เอา
เลยบ่
เบิ้ลเลยเบิ้ลเพื่อปีหน้า
แล้วบาน
ถ้าสมมุติว่ามาจักสองสามเดือนนี่
เบิด
นับเบิ่งว่ามันขึ้นขึ้นละแปดดอกมันสิเท่าใด
สิได้ขายเครื่องอยู่บ่
อ๋อโตบาทนี่บัด
บาดนี้
ให้มันได้ให้มันได้แปดดอกคู่มื้อถ้ามาเด้อแล้วบัดนี้
พี่น้อง
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเขาไปแล้วเนาะเฮาอยู่ทางนี้ก็บ่ยากคันเฮาอยากได้จักสามสี่ดอกก็บ่อึด
บินไป
แม่นบ่บ่แม่น
เดี๋ยวบินไปรอด
บ่
แม่งวะเนี่ยเอา
ทาง ทางอยู่ลาวก็มีอยู่ดอกแบบว่า ผู้ที่จะให้ดอกหั้นนะแบบว่าหาหกดอกบ่หรือแบบ
ว่า
แบบใดแบบนี้หั้นนะ
ดอกหยังอะนะอันผู้อยู่พี่
โอ้
ดอกกุหลาบแดง
ฮะ
หลอกผู้ดาบแดง
โยอ้ายท่านได้ยินยุ่งกันเนาะโอ้จากเมื่อกันเลย
แมน
มาไปทางนี้สิหาดอกกุหลาบแดงอีกแหละ
เขาก็หาดอกกุหลาบใหม่เนาะเออ
เอ
โอ
อ่ะบัดมา
อ
้ยพี่น้อง
บัดมาก็โอเคให้มันได้ขึ้นละแปดดอก สมสมว่าอยู่ไกลเนาะของจัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดเต็มเลยเต็ม
ได้
จะได้ก็
ที่
เก้าดอกแห่งดีเนาะพังเอาเด้ออาย
เก้าดอกแห่งดี
ถ้ามาแล้วต้องให้ได้เด้ทำบ่ได้เลยบ่ไหวเด้บัดนี้
ก็บ่ได้แหละก็
สู้ตู้คอนบ่ได้บ่ได้
ก็ก็บ่ได้แหละอ่า หาดอกใหม่เลยเนาะ
เอาแล้ว
แน่บาดนี้
บัดนี้สิเอาดอกกระเจียวได้บัดนี้เนาะ
ฟิต ฟิตโตมาได้ดีบาดนี้
อื
ผู้อยู่ไกลฟิตร่างกายมาให้พร้อม
ม
ให้มันได้
มีหักไม้
ให้มันได้แปดดอกคือว่า
บำรุงอยู่ได้เพิ่นโทรมาหาข่อยเมื่อคืนนี่มีหักไม้บำรุง
โอ
บำบำรุ
มีบ่
้
งร่างกายว่าซั่นกินแล้วเฮ็ดให้ร่างกาย กระซุ่มกระซวยว่ะป๋าโทว่ะ
บ่แม่นบ่แม่นโสมบ่
บ่ได้เพิ่นว่าอันหักไม้อันพี่น้องเพิ่นฝากไปแต่พี่อะไรเพิ่นเว้านะ
โอ้หางไม้ของแท้เลยเนาะ
แม่นบ่ฮู้คือการเพิ่นต้มกินได้
เออเออเออ
เพิ่นว่าหักไม้บำรุง
ร่างกาย
ร่างกายเฮ็ดให้ร่างกายเฮามันแข็งแรงเพิ่นว่าซี่นะ
อืมอืมอืม
คือสิบ่แม่นดอกโสม เพราะว่าเพิ่นว่าหางไม้ฝากเมื่อแต่ประเทศลาวเฮาพี่นะ
โสม เออเออเออถ้าลาวเราบ่มีได้โสมเนาะ
แม่นมีแต่เกาหลี
ถ้าโสมต้องมาจากเมืองจีนเกาหลีจีนไต้หวัน
แม่น
โสมบ่
ก็ซั้นแหละที่ว่า FC ถามน่ะเนาะ
เบิดแล้วบัดนี้เนาะ FC ที่ข้องใจฮะ
เออถามว่าอ่าสิเอาแบบใด อันนี้อะบ่ใช่ปัญหาดอกคันเพิ่นมาก็จัดเต็มอย่างเดียว เอาให้มันได้เก้าดอกหรือว่า10ดอก บัดเมื่อมันจั่งบ่ขึ้นฮอด
อืม
คันอยู่หึงอยู่เป็นเดือนก็โอ้ยมันก็ได้หลายดอกเลยเนาะเจ
ไล่เบิ่งโลดแหล้วเนาะว่าได้จักดอก อย่าลืมได้ว่าเจ้ดาวแปดดอก
ได้สายาแปดดอกพี่น้อง
เออ
แต่ดอกมาจาก
เจ้ดาวแปดดอก
โมแมนบ่เจดาวสิบสองดอกนะ
แปดดอกแหละ
แปดดอกนะตู้จันก้อนแน่นะฮะ
อันนั้น อันนั้น อันนั้นน่ะก็คือแปดดอกเอ่อตู้จันก้อนน่ะแปดดอกข่อยก็ขอแปดดอก แล้วข่อยขอเพิ่มก็คือสิบสอง
สิบสองดอก
ปกติก็แปดดอกอยู่แล้วเนาะขอเพิ่มเป็นสิบสองได้บ่เราว่าได้
เอาละเด้อบัดนี้พี่น้องสายาแปดตู้ก้อน
อืม
บ่
ตู้ก้อนขยับขึ้นมาเป็นแปดบัดนี้เจ๊ดาวขอเพิ่มอีกเป็นสิบสอง
เพราะว่า เพราะว่าอันของเราน่ะเว้าว่า8ดอกคันเราว่าบ่ยับลงบ่คือข้อยน่ะมีแต่เพิ่มขึ้นเนาะ
แม่น
เออ12
เพิ่มขึ้นเป็นสิบสองบาทนี่ฮะ
ขอ 12
เนาะ
ก็เลย ก็เลยมีฉายาเจ๊ดาว8ดอก
เจดาวแปดดอกพี่น้อง
ตู้ก้อน8ดอกคือกัน
ตู้ก้อนนะเจ็ดแปดดอกเนาะตู้ก้อนเนาะ
คู่กับข้อย คู่กับเจ๊ดาว
คือ FC เพิ่นถามมาเรื่องเรื่องแนวกินแหล้วเนาะ
โดย
ก้อยขมนมตั้ง ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยได้ยินว่ะ
บ่ว่าบ่เคยได้ยิน FC ไทยบ่หรือลาว
แม่น FC เมืองไทย
FC เมืองไทยบางเทีเพิ่นก็ห้องแตกต่างกันนะนะ
อยู่บ่ถูกบ่อนมั้งบ่รู้
อยู่บ่แม่นแสดงว่า แสดงว่าเขาเคยกินแต่ก้อยขม
ก้อยผมบ่เคยกินนมตั้ง
อ่าคำว่านมตั้งนี่
แล้วมันต่อมาอีกอะ
คำว่านมตั้งนี่เด้อ FC เจ๊ดาวเป็นคนลาวเนาะและเจ๊ดาวไปอยู่ไทย และเจ๊เขาเป็นคนเฮ็ดเมนู
ได้
แล้วข้อยนี่เป็นคนคิดค้นชื่อตัวนี้ขึ้นมา
โอ้แต่พ่อเพิ่นจะบ่เคยได้ยิน
คือ เออ แล้วมันก็เลยบ่มีในในภาษาไทยแหละบ่มีคำนี้น่ะข้อยเป็นคนคิดค้นเองเด้อ
ต่อ ต่อใส่
โดยให้มันมีแบบว่า สีสันในการแบบว่า การฟังสื่ออาหารมันเป็นตาอยากลอง เป็นตาอยากซิม
เป็นตาอยากกิน
เออ เป็นตาอยากกินก็
เนาะ
อา
แบบบ่ต่างหยังกับ
เข้าใจคิดเนาะ
เออบ่ต่างหยังกับซื้อร้านข้อยเนาะซื้อร้าน
นั่นแหละจังว่า
อาหารอาหารตามสั่งกินแล้วลืมเมียที่เจ้าก็ก็สิบ่เคยได้ยิน แต่ว่าข้อยนี่เป็นคนคิดค้นชื่อนี้ขึ้นมา
บ่เคยได้ยิน เมนูอาหารอีกเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้
กับเมนูอาหารก้อยขม ภาษาไทยมีแต่ว่าก้อยขม
ก้อยคุมละล้าเนาะ
แม่น แต่นมตั้งนี่ข้อยเป็นคนใส่ชื่อมันเอง
บัดนี้
เติมเติม
บัดนี้
ก้อย
ใส่
เจดาวน่ะเติมเต็มใส่ในส่วนนี้
ขม เป็นหยังจังว่าชื่อว่าก้อยขมและนมตั้ง เพราะว่าตอนที่เฮ็ดลาบอยู่ร้านอาหารน่ะใส่เสื้อสายเดี่ยว
โอ
ใส่เสื้อสาย้เดี่ยวแหละ
ใส่เสือยุกชงน้ำบัดนี่ฮะ
ใส่บ่ใส่เสื้อสายเดี่ยวแหละ มันต้องโชว์นม เพราะว่าให้มันดึงดูดลูกค้าเฮาเห็นลาบ
สำหรับอยู่ไทยอะนะ
เฮาเฮ็ดอยู่หน้าร้านเลยแม่น
แต่พออยู่ในคลิปวิดีโอจะเห็นเรื่อยๆคนไทยเนาะ
ข้อยข้อย เออแล้วข้อยก็เลยคิดค้นว่าก้อยขมนมตั้งข้อยเป็นคนใส่เสื้อนี่นะคิดค้นเอง
เนาะ
เพราะว่าข้อยเห็นนมมันแบบยวกๆยวกๆเขาเฮ็ดแล้วเออก็เลย
แสดง
ก็เลยใส่ชื่อนี้
โอ
โอ้้
ลาบนี่แซ่บขนาดถ้าผู้หญิงใส่เสื้ออ่าใส่เสื้อสายเดี่ยวโซนมโคเลโคเลลาบเนาะ
ที่มา โคเลโคเลล่ะ
ผู้ชายยืนอยู่น่ะเลือดไหลสีๆ
คน เออ
ลูกค้า ลูกค้าก็เลย
เลือดดังแตกเลย
เออเลือดดังแตกสภาพ
ลูกค้ามากินหลายย้อน
เฮ็ด
อยากเบิ่ง
นมตะ
นมตั้งเอออันนี้คือ
นมตั้งพี่น้อง
อันนี้คืออยู่เมืองไทยที่ข้อยเคยอยู่มาเนาะ
เนาะ
อยู่ลาวเขาบ่
โอ
แต่ว่าเจ
เห็นบ่
้
แต่ว่าเจ๊ดาวนี่เป็นหยังจังนุ่งเรียบร้อย เพราะว่าประเพณีลาวนี่บ่ให้โชว์หลายเนาะบ่ให้โชว์บ่ให้วาดวิวเกินเฮาเป็นแม่ค้าแหละมาเขาสิแนมว่าบ่ดี แต่เมืองไทยนี่ มันมันเอ่อประเพณีมันบ่คือกันเสรี
ซีรีส์บ่
เขาบ่ถือกันแต่คนลาวนี่บ่ได้ไดถ้าข้อยขายเครื่องนี่ข้อยต้องนุ่งให้มันเรียบร้อย นุ่งส่งขาสั้นกระดดเด็ดเด็ดโซนอกโซนมแหละอย่างอายเขา
คนอื่นก็สินำ
อืม
เขาจะแวะ
เฮาไปเว้าไปนินทาเนาะว่าเออเป็นคนแบบนั้นแบบนี้เออเบิ่งการแต่งตัวแต่หยังบ่คักบ่จบบ่งาม
เออว่าฮ้านนั่น เออฮ้านนี่ขาย ขายอาหารหรือขายโต๊ะเพราะว่า
โอ
เฮานุ่งแบบนี้น่ะดีแล้ว
้
เขาฮ้องว่าเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย
อืม
แต่งตัวเรียบร้อย แต่งตัวสุภาพ
แต่เมืองไทยนี่ขายตำบักหุ่งนี่ก็ยวกโคกนี่ก็ป๊าดโธ่อยู่แบบนี้
อืม หนุ่มจนเพื่อนนวลๆพู้นแหล้วเนาะ
อ้าวมันก็ขายดีแหละเนาะแม่นบ่ขายดีใด
แม่น
ลูกค้าลังเข้ามาบ่ได้เบิ่งพี่สั่ง
เบิ่งแม่ค้า
มาเบิ่งแม่ค้าตำบักหุ่ง
มาเบิ่งแม่ค้าคือข้อยเว้าและลาบก้อยซอยแซ่ก้อยขมนมตั้งเออ
เนาะ เอ
เออ
อสิ
ชื่อมันข้อยละข้อยนี่แหละเป็นคนคิดค้นชื่อเพอข้อยเห็นในภาพในตาแล้วก็เลยเว้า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 ไป มีชื่ออีหลีบัดนี้เออข้อยก็เลยใส่ชื่อเลยก้อยขมนมตั้ง
แสดงว่าอยู่ทั่วประเทศลาวนี่ก็สิมีแต่ร้านนี้สำหรับก้อยขมนมตั้ง
แมน
ก้อยขมนมตั้งเนาะ
ชื่อเต็มแบบนี้นะ
แต่ว่าอาหารนี่เป็นแบบเดียวกันเนาะแต่ว่าต่างจะซื้อเพิ่มเข้าใส่ตะลาแม่นบ่
เออ
ต่างรสชาตินำได้เราอะ
โอ้
รสชาติแต่ละร้านที่แตกต่าง
รสชาติ เออรสเออรสชาติอาหารน่ะมันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องแตกต่างกัน
แมน
อาอ๋อบางคนก็บ่เคยกินอยู่เมืองไทยคือได้ยินมันหลายคนถามไถ่เข้ามาอยากชิมนี่แหละ
เออ
มันเติมเติมตัวนี้เข้าไปแล้วอยากชิมโลด
ก้อยขม
อยาก
อาหารตัวนี้
เออ
ชิมตัวที่ว่านุ่มตั้งนี่บ่
เออก้อยขมนมตั้งมันสิเป็นแนวใดรสชาติอาหารตัวนี้
เพราะว่าเพิ่นเคยกินแต่ก้อยขมเนาะ
แม่น มาพี่แสดงว่ามันต้องเติมอะไรจักอย่างเข้าในก้อย
อ่า ต้องเติมอะไรสักอย่าง
มันก็เลยตั้งเนาะ
อา
มันจึงตั้ง เจ๊ดาวเพิ่นว่าบ่แม่นแต่ตั้งแต่นุ่มทั้งลุมก็ตั้งน้ำมื้อนั้นนะฮะเอาเลยเด้อบาดนี้ว่าซั่น
ตั้ง ตั้งจักอีหยังสิตั้งกระโดกเอเดวะ
จักมันยังตั้ง ทั้งลุมก็ตั้งทั้งเทิงก็ตั้งว่าซั่น
มีแต่คนว่าบ่เคยกิน
เออเขาบ่เคยกินก็มาลองแวะ
ฟังชื่อมันสุดยอดเลย
มาลองแวะเบิ่งแต่แต่สิบอก FC เด้อว่าเอ่อถ้าภาษาไทยก็ก้อยขมหั้นแหละข้อยแค่มาดัดแปลงเอ่อให้ให้ลูกค้าแบบว่าอุ๊ยฟังชื่อแล้วแบบ เออคิดอยากกินคิดอยากลองหั้นนะ
อ๋อ
มันก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมา ในเมนูข้อยเองดอกอันนี้
อันตัวซอยจุเจ้านี่ อันเนื้อเนาะที่เอามาเฮ็ดนั่น
เออซอยจุเออซอยจุ
ได้หมักหยังบ่เขาอะกูบ่เคยกินนะ
อ๋อบ่ได้มักหยังเด้อบ่ได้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 ใส่
ล้างน้ำกอกน้ำเกลือหยังบ่หั้นนะเนื้อ
บ่บ่ได้ใส่อิหยังมีแต่มีแต่ล้าง
ล้างน้ำสะอาดนี่
ล้างน้ำสะอาดแล้วก็แล้วก็เอาเอาไปแช่เย็น
อืม
เอาเค้ก
บางคนว่ามันมันคาวบ่หั้นนะ
บ่บ่คาวบ่คาวซี้นที่เราเอามานี่ มันเป็นซี้นที่ยังร้อนๆอยู่เขาผ่าใหม่ๆ
อืม
มักหยังในช่องน้อยๆนะลูก มันเป็นซี้นที่ว่าบ่ได้ค้างคืนหรือว่าบ่ได้อยู่ในตู้เย็นเนาะแล้วมันแล้วมันจะบ่คาวบ่คาวในใดบ่คาวแบบว่า คือเราซี้นที่เราแช่เย็นแล้วมันสิคาว
เออ
คันคันเราคันเราไปซื้อในตลาดที่เขาแบบว่าขายเบิดมื้อนี่มันอาจสิมีกลิ่นแบบว่าเหม็นซุ่งเนาะแล้วก็มีกลิ่นคาวแต่ถ้าเราเอาโตที่เขาฆ่ามาใหม่ๆน่ะมันจะบ่คาว มันจะบ่คาวแล้วเราก็สามารถกินดิบได้อะนะอ้อ
โอ้แนวนั้นบ่
ก็กินดิบได้ เวลา
เขาบ่รู้อันนี้เนาะ
เวลาเรากินเบิ่งเราก็รู้เลยว่าคาวบ่คาว
คราวเดียว
อืมคาวเดียวเบิด
อืมเอากินมื้อนั้นก็คาวแท้คาวว่าคราวเดียวเหลือแต่จาน
คาวเดียวเนาะ
ข้าวเดียวบ่เหลือหยัง
เหลือแต่จาน
เนาะพี่น้อง
เออเก็บไว้แต่จานกับแจ่วเอ
อ้าว FC
อมีจักเมนูหยังแหน่ที่เติมชื่อให้มันฟังแล้วมันดึงดูดอยู่ในร้าน
เติมชื่อให้มันน่ะบ่
ที่เจมานี่นะ
มีก็ ก็มีแต่พวก
เจ๊คิดค้นใส่
มีแต่พวก อ่า เป็นพวกประเภทแบบว่าตำก็บ่มี มีแต่ มีแต่ตำก็ราคา อ่า อ่า ซื้อปกติเนาะ
ชื่อ ชื่อปกติ
พวกเผลอพวกข้าวเปียกก็ปกติอืมมีมีแต่มีแต่ก้อยกับลาบนี่แหละแบบว่าแปลกๆ
ปกติ มีแต่ก้อยนี่แหละนะ เออ
แต่ก่อนซอยจุ๊ก็บ่ได้เฮ็ดแต่หาก็มาเฮ็ด
บ่
เพราะว่าลูกค้าถามหาหลายก็เลยเฮ็ด เขาสิ
ลาบ
มีทุกมื้อบ่ซอยจุ
เอ่อลาบนี่ก็มีมีเพิ่มบ่มีคำศัพท์เพิ่มลงไปบ่ลาบนี่
ลาบบ่ลาบ มันมี มันมีลาบ มันมีลาบ ลาบ เออซื้อธรรมดา มันมีเป็นตอนแล้วก็เป็นแบบสับแบบหมุนเนี่ยมันมีสองแบบ
มันมีแบบลาบกับมัน
ลาบเป็นอ่าท้องอ่าแบบหมูสับหั้นนะกับหมูตอนเออ
ลาบมุนลาบมุนกับลาบมัน ลาบลาวกับลาบอันนั้นเขาเอิ้น
ลาบอันลาบตอน ลาบ ลาบตอนนั่นแหละ
คันมี FC เดินทางไกลมา เพื่อมามายามมาหลิ้นนี่เจ้าสิเฮ็ดเมนูหยังต้อนรับสำหรับเจ้า
ถามว่าเฮ็ดเมนูนั้นเราก็เราจะถามลูกค้าก่อน
เพื่อให้เพิ่นจำร้านเจ้าได้
เราก็จะถามลูกค้าก่อนว่าคันสมมุติว่าเราสิเฮ็ดอ่าซอยจุ๊เนาะซอยจุ๊มันเฮ็ดสุกได้ไดหรือว่าก้อยขมนมตั้งก็เฮ็ดสุกได้บ่ได้มีแต่ว่าดิบย้านเพิ่นกินบ่กินหั้นนะเราต้องถามว่ากินดิบหรือกินสุก
อืม
แล้วก็จะแนะนำให้ลูกค้าว่า เออ เออ ตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อขายดี เพื่อให้เพิ่นเพื่อให้เพิ่นลองแล้วก็เพื่อเพิ่นกลับมาอีกนะ
อืม อ๋อ
แต่รสชาติมันนี่โตดิบกับโตสุกนี่ต่างกันบ่เจ๊ดาว
ต่างกันได
ตัวได้แซ่บกว่าตัวได้อันกิน
มันอันมัน
นิยมหลายกว่าส่วนหลาย
มันอ่ามันคนอ่า มันคนละรสชาติเลย ดิบมันจะกรุบๆแต่ถ้าสุกมันก็จะแบบว่า
เนิร์ดๆเนิร์ดๆแม่น
มันจะเหนียวๆมันจะเหนียวๆเอ่อแล้วก็ตามผู้มัก
เจ้าคิดว่าตู้ก้อนเรากินบ่
ดิบน่ะบ่
ดิบ
ข้อยว่าเรากินได้
บ่
ข้อยว่าเราต้องกิน
พอตู้ทุนทอนเก้าสิบห้าปีแล้วก็ยังยากอยู่ เราเห็นซอยจุเราอยากกินซอยจุ
เออ
อีหลีแล้วเรากินแต่ว่าเราปัญหาเราสิกินได้หรือบ่เพราะว่า
ตู้สุนทรก็อยาก
อยาก
เพราะว่ามันดิบ
มาบ่ได้ดอกตู้สุนทรได้บ่คันละมา
มาบ่ได้เก้าสิบห้าปีแล้ว
ย่างได้บ่
อ๋อผู้
ย่างพอได้แต่แถวๆอ้อมอ้อมแอมแอมหัน
ผู้ที่เจ้าเว้าน่ะบ่
แมน
เออๆๆๆเออ
คันเรามานี่เมียเราจะบ่ฮ้ายบ่
เมียเราบ่หาย
ย้านเราลืมเมียแบบนั้นน่ะ
เรามาบ่ได้บ่มีผู้ไปเอาเราเรามาบ่ได้
ย้านเรากินแล้วลืมเมียเนาะ
เออเราสิพาไปเอาก็ได้นะ
เมื่อวานนี้ยังใส่สโลมอยู่
จักมื้อ เอาแหละ
โอ้โกย
เมื่อย
สิบ่นอกเลยบ่เจอนมตังอยู่พี่
โอ๊ย แล้วแหละเนาะ
เพิ่นอยากกินแบบของอัน แบบ
อาหารแบบเก่าๆบ้านๆเราแหละ
แบบลาบซีนลาบซีนแบบมีเลือดว่าซั่นซึ่งคือสิมีแห้งเพิ่นว่าเมื่อวานนี่ตู้สุนทรน่ะนะ
ลาบซี้นแบบมีเลือดเนี่ยชื่อร้านข้อยเขาอ่า เขาฮ้องว่าอ่าซกเล็ก
ซกเล็ก
โชคเล็ก
ซกเล็ก
โอ้พี่น้อง
ซกเล็ก ซกเล็กก็คือ
แบบแบบพี่น้องลาวเทิงเรา
หั่นหั่น หั่นบางๆ หั่นบางๆ แล้วก็เอาเลือดลงไปใส่บ่แม่นต้าเลือดนะฮ้องซกเล็ก
ซกเล็ก
ลาบเลือดเออ
ลาบเลือด ลาบผสมเลือดเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องฟังเอาเด้อ
ดิบดิบเบิดเลยเลือดหยังก็ดิบ ทุกอย่างดิบเบิดบ่มีตัวใดสุกนะ
โอ
อันนี้ซ้กเล็กเขาแต่มันจะเป็นน้ำตรงลวงสดกิน
ซกเล็ก
บ่
นอนนอนเพลียเคยกินแล้วนอนเพลีย นอนเพลียร้านข้อยเคยกินแล้วบ่บ่เคยเนาะ
มีบ่ยังบ่เคยเห็น
ยังบ่เคยจักเทื่อ
มีหั้นแหละนอนเพลีย
พวกเหล็กก็ยังบ่เคยเห็น จานเริ่มต้นเท่านี้60คือกัน70คือกัน
เออ ประมาณนั่นแหละ
อืม
พวกซี้นราคาไล่เลี่ยกันเบิดแหล้วเพราะว่าซี้นมันต้นทุนมันอันนั้นเด้ทุนมันหลาย
แม่น
อืมราคาไล่เลี่ยกันแบบของทะเลคือกัน เอ่อนอนเพลียนี่ก็คือแบบว่า ดิบคือกันได้ทุกอย่างดิบเบิดแต่ขอให้ต้องเป็นเครื่องสดนะถ้าบ่สดแล้วกินแล้วเจ็บ.